เดี๋ยวก่อนที่เราจะเดินเข้าไปในโรงซ่อมนะคะ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ทุกท่านอย่างเป็นทางการเลยนะคะ วันนี้อยู่กับเราที่ Facebook Live นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูพี่ๆทีมช่างเขาทำงานกันนะคะ เอ่อไลฟ์สดนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปอัปโหลดลงที่ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อยังไงอ่ะก็แจ้งอีกหนึ่งรอบนะคะ เพราะว่าทุกๆครั้งที่เรานำภาพจากไลฟ์สดไปเนี่ยบางทีอาจจะมีสัญญาณไม่ชัดเจนนะคะ เสียงขาดขาดหายหายเพราะว่าไลฟ์สดนี้ขึ้นอยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมทางช่อง YouTube ถ้าเกิดว่าดูแล้วนะคะ สัญญาณตะกุกตะกักนิดหน่อยก็อันนี้เป็นการบันทึกภาพจาก ไลฟ์สดไปนะคะ ก็ทำใจนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวจะอ่านคอมเมนต์คุณผู้ชมทางช่องไลฟ์สดไปด้วย สวัสดีตอนบ่ายครับ สวัสดีค่ะพี่หน่อง เออสวัสดีค่ะพี่ณัฐวัฒน์นะคะ ขอออกตัวก่อนนิดนึงนะคะว่า พาไปดูพี่ๆทีมช่างเขาเขาเขาทำงานเนี่ย คือเอิร์ธอาจจะ ไม่สามารถอธิบายได้นะคะ ว่าเป็นขั้นตอนของอะไรนะคะ เพราะว่าไม่มีความรู้ทางด้านนี้นะคะ ก็ให้ภาพมาเล่าเรื่องเนาะสวัสดีค่ะ คนสวยมาอีกแล้วนะคะ เอาเป็นว่าให้ดูบรรยากาศการทำงานของทีมงานเราดีกว่านะคะ เพราะว่าวันนี้พี่โจ้ติดภารกิจนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูภาพการทำงานของทีมช่างเรากันนะคะ ระหว่างเดินไปก็เดี๋ยวเมาส์มอยไปด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ คุณผู้ชมคุณลูกค้าค่ะ ซื้อรถกับบางนาแทรคเตอร์ไปนะคะ ทางร้านของเรานะคะ รับประกันว่าตรวจเช็ครถของคุณลูกค้าทุกจุดนะคะ รับประกันเลยนะคะ อันนี้บอกหัวใจหลักๆเลยนะคะ ที่ทางร้านเราเช็คให้เลยก็คือหนึ่งนะคะ รั่วซึมเราเช็คให้ทุกจุดนะคะ ระบบความร้อนเช็คให้เพิ่มเติมเสริมขึ้นมาก็คือการเจาะแผงข้างเพื่อระบายความร้อนนะคะ ระบบไฟฟ้าเช็คให้จับแรงดันทุกอย่างนะคะ ช่วงล่างเช็คให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ ถังโซล่าหม้อน้ำไฮดรอลิกล้างให้ใหม่นะคะแอร์ฟิล์มดูแลให้เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นซื้อรถจากเราไป ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ใช้งานยาวๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่โซนแรกเลย ออกตัวแล้วนะว่าอธิบายไม่ไม่ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ดูภาพไปนะคะ ดูว่าช่างของเราเนี่ยเช็คให้ทุกจุดเนี่ยเช็คขนาดไหนนะคะ แต่ว่าโซนแรกล็อกนี้เนี่ยจะเป็นรถที่คุณลูกค้าซื้อกับบางนาแทรคเตอร์ไปนะคะ แล้วก็นำเอาเข้ามาให้ทางทีมช่างของเราซ่อมบำรุงนะคะอ่าแล้วเราก็รับซ่อมบำรุงรถของคุณลูกค้าของเราเท่านั้นนะคะ ตอนนี้รถจากข้างนอกเรายังไม่รับนะจ๊ะทำไม่ทันนะคะ นี่นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่า ในโซนนี้เป็นรถที่ลูกค้าซื้อซื้อจากเราไปแล้วก็นำกลับมาให้ทีมงานของเราซ่อมบำรุงให้นะคะ ดูนะคะรื้อตรวจเช็คให้อย่างละเอียดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปอีกโซนหนึ่งเราไปอีกโซนหนึ่งโซนนี้เสียงดังนิดนึงนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นระบบช่วงล่างนะคะ ระบบช่วงล่างเห็นไหมคะ รื้อให้ทุกจุดจริงๆ นี่ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นช่างแขกนะคะ ป๋าแขกของเรา ระบบช่วงล่างนี่ ก็คือพวก ใบแท็กนะคะ ข้อโซ่นะคะ แล้วก็ roller ตัวเดินล้อนำอะไรต่างๆที่อยู่ในช่วงล่าง อันนี้ทีมช่างเราจัดการให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ทำอะไรคะ นี่มาตรฐานมาตรฐาน อันนี้คือ เชื่อมกลึงให้มันฟิตใช่ไหม เพราะว่าเดิมๆมาอาจจะหลวมนะคะ อันนี้ช่างของเราก็ทำการเชื่อม ให้เป็นระบบมาตรฐานให้เป็น standard นะคะ นี่แน่นอนอีหลี ถอยก่อน อ่าเดี๋ยวให้ให้พี่ช่างเขาทำงานไปนะคะ หลังจากระบบช่วงล่างนะคะทำการตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะโซนต่อไปที่จะทำการย้ายเข้ามาก็คือโซนนี้โซนนี้รับบทหนักนะคะเพราะว่าต้องตรวจเช็คทุกจุดเลยนะคะอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะคะคุณผู้ชมค่ะระบบไฟฟ้ารั่วซึมต่างๆนะคะระบบความร้อน เอาง่ายๆว่าทุกจุดเลยดูนะคะช่างของเรารื้อทำให้แบบนี้เลยนะคะปั๊มต่างๆก็เช็ครั่วซึมให้นะคะสวัสดียามบ่ายๆสวัสดีค่ะพี่หน่อยนะคะนี่นะคะคุณผู้ชม นี่ คันนี้ก็เป็นของพี่เต้นะคะเป็นของพี่เต้ เขตพื้นที่ในการจัดส่งก็กรุงเทพมหานครเรานี่เองนะคะ นี่นะคะหรือตรวจเช็คให้ทุกจุดเลยเพราะฉะนั้นซื้อรถกับบางนาแทรคเตอร์ไปรับประกันนะคะคุณภาพของสินค้านะคะตรงไหนไม่ดีตรงไหนมีปัญหานะคะทางร้านเราเช็คเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดค่ะ แต่อันไหนดีอยู่แล้วเราก็เก็บไว้นะคะคุณผู้ชม นะคะ เนี่ยค่ะดูนะคะแต่ละคันนะคะคือรื้ออย่างนี้เลยแต่ละคันก็คือรื้อตรวจเช็คให้แบบนี้เลยนะจ๊ะ เนี่ย อันนี้ให้ให้ภาพมาเล่าเรื่องนะพอพูดไม่ได้ไงอันนี้ทำอะไรทำอะไรอยู่ ขั้นตอนนี้คืออะไรคะคุณป๋า เติมน้ำมันเครื่องใช่ไหมคะแล้วก่อนหน้านี้เราทำอะไรบ้างคะ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยก่อนหน้านี้เราทำอะไรบ้าง ก่อนหน้านี้ก็ยกเครื่องลงแล้วไงอีก นะคะเปลี่ยนซีลน้ำมันที่รั่วนะคะ เสร็จแล้วแล้วยังไงต่อ <laughs> ก็ประกอบอยู่นะ <laughs> นะคะเพราะว่าต้องอย่างที่บอกไปนะคะอธิบายไม่ไม่ได้นะคะไม่รู้ <laughs> แต่แค่อยากให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะว่าการทำงานของทีมช่างเราเนี่ยตรวจเช็คให้รถของคุณลูกค้าแบบใส่ใจทุกจุดนะคะใส่ใจทุกรายละเอียดเด้อนะคะ ตอนนี้โกเบนะคะโกเบทุกจุดทุกล็อกเลยตอนนี้ทุกล็อกเลยอันนี้ก็เป็นโกเบเหมือนกันนะคะซีลกระบอกตัวไหนรั่วเราก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะคุณผู้ชมค่ะ ซื้อรถจากบางนาแทรคเตอร์ไปนะคะออกจากร้านเราปุ๊บเหมือนคุณลูกค้าซื้อรถใหม่มือหนึ่งเลยดิฉันรับประกันนะคะ เนี่ย ที่สำคัญนะคะซื้อขายรถจากเราไปนะคะเรามีรับประกันสินค้าหนึ่งเดือนเต็มนะคะหลังจากรถถึงที่บ้านนะคะโหลดร้อนไม่มีแรงรั่วซึมต่างๆนะคะรับประกันให้หมดนะคะยกเว้นสายไฮดรอลิกนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่นะจ๊ะหรือตัวเช็คให้ไหมเบิร์ดเดอร์พี่น้องนี่เห็นบอคุมบักคักนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู เราไปเซลทีมสีดีกว่านะคะ อ่าอ่าอ่าอีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่ง นี่ค่ะคันนี้คุณลูกค้าเพิ่งมาซื้อกับเราเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะคะอันนี้ได้คิวได้คิวทำแล้วนะคะ อันนี้ก็จะส่งจะส่งในกรุงเทพเช่นกันนะคะยี่ห้อโกเบถึงจะเป็นตูดสั้นก็จริงนะคะบางคนอาจจะบอกว่า รถตูดสั้นเนี่ยพื้นที่ในการ service มันน้อยนะคะแต่ว่าเปลี่ยนความคิดได้เลยนะคะเพราะว่ารถรุ่นใหม่ๆนะคะเอาเป็นว่าตั้งแต่ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกประมาณนี้หรืออาจจะเป็นพี่โจบอกตั้งแต่ศูนย์สี่ขึ้นมาเนี่ยนะคะพื้นที่ในการ service เนี่ย รับรองว่าเยอะนะคะเพราะว่าปั๊มต่างๆก็แยกกันอยู่นะคะคุณผู้ชมคะปั๊ม control ก็อยู่ส่วนปั๊ม control ปั๊มไฮดรอลิกก็อยู่ในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกแล้วก็พื้นที่ในการ service ค่อนข้างเยอะนะคะไม่ต้องกลัวเลยว่าซื้อรถตูดสั้นไปแล้วนะคะจะจะทำการซ่อมบำรุงยากนะคะไม่อันนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะคะ แล้วก็หลายท่านถามหา เอ่อหลายท่านถามหา เอส เค หนึ่งร้อย สี่สิบนะคะทางร้านของเราไม่มีนะคะต้องบอกตรงนี้เลยว่าไม่มีนะคะเพราะว่าเอ่อรถญี่ปุ่นเนี่ย เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ ไม่มีนะคะถ้าเป็น นำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ๆเลยจะเป็นพวก เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะแต่ว่าสเปคเทียบเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบบ้านเราเพียงแต่ว่า body ไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าพวกนี้จะเป็นตูดสั้นส่วนหนึ่งร้อยสี่สิบจะเป็นตูดยาวแต่เครื่องปั๊มใช้ตัวเดียวกันหมดนะคะคุณผู้ชมลองเปิดใจดูนะคะ ใช้ดีประหยัดน้ำมันนะคะคุณผู้ชมอะไหล่หาง่ายด้วยนะคะสำหรับโกเบโก้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่คุณลูกค้าซื้อจากเราไปนานแสนนานแล้วนะคะนี่นำกลับมาซ่อมบำรุงนะคะ นี่นะคะ ส่วนด้านหน้าก็รู้สึกจะเป็น เอส เค เจ็ดสิบห้า ของ ของพี่อั้นนะคะลูกค้าของเราที่ฉะเชิงเทรานะคะอันนี้ทีมงานกำลังทำการเร่งตรวจเช็คให้อยู่นะคะ นี่เรามาถึงโซนสีกันแล้วนี่ คันนี้เป็น แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ยู เอส สาม นะคะเป็นของพี่เอกชัยนะคะนี่คันนี้ ใกล้ทำสีเสร็จแล้วนะคะระบบสีของเราก็จะใช้เวลาในการทำ ต่อหนึ่งคันนะคะหนึ่งคันจะใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะหนึ่งสัปดาห์เพราะว่า ระบบต่างๆต้องทำให้เรียบร้อยนะคะต้องขัดเจียนะคะปะผุต่างๆนะคะถ้ารถมีการผุมานะคะ ช่างของเราจะทำการปะปะผุให้นะคะแล้วก็เสริมให้มันแข็งแรงเป็นระบบมาตรฐาน standard เหมือนเดิมนะคะหลายท่านมาดูรถที่ร้านบอกรถผุแน่นอนนะคะรถมือสองต้องมีชำรุดบ้างนะคะแต่เรามีแผนกนะคะเดี๋ยวจะเราจะพาไปดูนะคะรับรองว่าทำรถของคุณลูกค้ากลับมาให้เป็นระบบมาตรฐานเหมือนเดิมแน่นอนนะคะ อ่า ว้าว โอ้ยต้องใช้แรงบักคักนะคะ สาวน้อยทำอะไรจ๊ะ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่รถพี่อั้นอีกคันหนึ่งคนละคันคนละคันดิฉันเข้าใจผิด ขอโทษค่ะคุณผู้ชมค่ะ เป็นอีกคันหนึ่ง อันนี้ก็เป็นทีมงานของพี่เล็กนะคะ เดี๋ยวจะทำการติดฟิล์มใช่ไหม ติดฟิล์มนะคะ จะทำการติดฟิล์มให้กับคุณลูกค้า อันนี้เป็นมือติด เป็นมือติดติดคนเดียวนะคะ ติดคนเดียวเลยทุกคันใช่ไหม ใช่ไหมคะ อ๋อ ติดกับลูกพี่ ติดกับลูกพี่ <laughs> นะคะ โอเค คันเมื่อกี้บอกผิดนะคะ ที่เป็นเอ่อ เอส เค เจ็ดสิบ อันนี้เป็นของคุณลูกค้าอีกท่านหนึ่งไม่ใช่ของพี่อั้นนะคะ บอกผิดไปนะคะ อันนี้ก็รอเข้าทำสีนะคะ คุณผู้ชม เนี่ยค่ะ ถ้ามีการขัดเจียแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็มีการเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยลงอะไร ดิฉันก็เรียกไม่ถูกนะคะ อย่างนี้ก็คือรอเข้าทำสีนะคะ นี่ก่อนจะขัดเจียเราก็จะมีแผนกล้างนะคะ ล้างทำความสะอาดนะคะ สีนี่ไม่ใช่ว่าเราโบกสีเดิมโบกทับสีเดิมไปเลยนะคะ ไม่ใช่นะคะ ก็คือขัดเจียให้เรียบร้อยนะคะ คุณเอิร์ธอยู่จังหวัดไหนอยู่อุดรนะคะ แต่ว่าตอนนี้ร้านของเราอยู่สมุทรปราการ ตอนนี้มาเป็นคนสมุทรปราการแล้วนะคะ อันนี้เป็น เป็นรุ่นไหนเอ่ย โอ้โห คันนี้เป็น พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น สิบเอ็ด นะคะ รุ่น สิบเอ็ด บอกเลยว่าสีที่จะออกมานี่ไม่เหมือนสีโคมัสุทั่วไปนะคะ บอกเลยว่าสีแหลมมาก เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วจะพามาดูอีกทีหนึ่งนะคะ คันนี้เป็นของพี่ส้มนะคะ เดี๋ยวจะเดินทางไปยังจังหวัดอุทัยธานีนะคะสำหรับคันนี้ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น สิบเอ็ด จ้านะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก เลย โอ้ยสาวอุดรงามหลายวะสั้น <laughs> ขอบคุณค่ะ แล้วก็สำหรับ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น สิบเอ็ด คันนี้นะคะ เดิมๆมานะคะ ก็จะเป็นบุ้งกีแต่ว่าทีนี้คุณลูกค้าก็ให้เปลี่ยนเป็นตัวคีบอย่างนี้นะคะ เพื่อเอาไปใช้งานที่โรงเหล็กนะคะ นี่นะคะ ตรงไหนสีเดิมๆที่ดีอยู่แล้ว เราก็เอาไว้อย่างนั้นนะคะ คุณผู้ชมนะคะ บอกเลยว่าสีคันนี้ไม่เหมือนคันอื่น เดี๋ยว ถ้าทำเสร็จแล้วจะพามาดูอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันต่อคิวรอทำสี ก่อนจะมาทำสีนะคะ ก็คือรถของคุณลูกค้าต้องได้รับการตรวจเช็คทุกจุดเรียบร้อยก่อนนะคะ ถึงจะนำมาทำสี มี สามหนึ่งสาม ไหมมีหนึ่งคันค่ะ เป็น สามหนึ่งสาม ดี ซี อาร์ เป็นตูดสั้นนะคะ มีระบบใบมีดด้วยนะคะ อ่าสำหรับคันนี้เป็น Mark Five นะคะ นี่นะคะ อันนี้ทำสีเรียบร้อยแล้ว น่าจะเหลือเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะคะ มาร์คไฟที่ร้านก็ยังมีอยู่นะคะ ส่วนมาร์คทีติดจองหมดแล้วนะจ๊ะ นี่นะคะ ก็มีประมาณนี้แหละนะคะ คุณผู้ชมนะคะ มีประมาณนี้เลย เพราะฉะนั้นนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะมาดูสินค้าที่บางนาแทรคเตอร์ ช่วงนี้เดินทางมาได้ทุกวันเลยนะคะ ร้านของเราเปิดทำการทุกวัน จันทร์ถึงอาทิตย์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ที่จะถึงนี้ไม่มีวันหยุดนะคะ ร้านเปิดทุกวัน แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ใครมาไม่ถูกเข้า จี พี เอส ไปเลยนะคะ พิมพ์คำว่าบางนาแทรคเตอร์นะคะ เดี๋ยว จี พี เอส จะพาคุณผู้ชมคุณลูกค้ามาถึงที่นี่ แต่บอกก่อนว่าร้านของเราเข้าได้หลายทาง ทีนี้ จี พี เอส นะคะ ก็จะสุ่มค่ะ ถ้าดวงดีนะคะ ก็จะได้ทางที่ง่ายหน่อยนะคะ <laughs> ถ้าดวงไม่ดีก็จะได้มาทางที่แบบมันอ้อมนิดนึงนะคะ แล้วก็ร้านของเราไม่ได้อยู่ติดเส้นหลักบางนาตราดนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ก็เรียกได้ว่าหายากนิดนึงนะคะ ต้องเข้ามาในซอย แต่ถ้าได้เคยมาแล้ว เดี๋ยวรอบต่อไปก็มาถูกค่ะ คุณผู้ชมค่ะนะคะ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พาดูการทำงานของพี่ๆทีมช่างเรานะคะ ทุกๆแผนกเลยนะคะ เพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมนะคะ มั่นใจว่าซื้อขายรถกับเราแล้วนะคะ เราเช็คให้จริง ตรวจเช็คให้จริงนะคะ ทำให้ใหม่ทุกจุดนะคะ รับประกันคุณภาพสินค้านะคะ ซื้อรถจากเราไปแล้ว ระหว่างทำการตรวจเช็คนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเข้ามาดูรถของตัวเองนะคะ ว่าทำถึงไหนแล้ว เช็คถึงไหนแล้ว มาได้ตลอดนะคะ บางที่นะคะ โรงซ่อมเขาไม่ให้เข้าเลยนะคะ แต่ของเรามาได้ตลอดนะคะ มาเช็คสินค้าของคุณลูกค้าได้เลย หรือแม้กระทั่งคุณลูกค้าที่เดินทางมาดูรถ อยากจะมาดูระบบโรงซ่อมของเราก็เข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าของเราเป็นระบบเปิดนะคะ สามารถดูได้นะคะ เข้ามาได้ตลอดเลย โอเค เดี๋ยวขอบอกเบอร์โทรนิดนึงนะคะ เบอร์โทรก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด นะคะ สวัสดีค่ะคุณตุ่น คุณตุ่นมาเอา สองร้อย เร็ว แล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งเบอร์นะคะ ก็คือ ศูนย์ แปด สอง เก้า หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สี่ แปด นะคะ คุณผู้ชมค่ะ มาได้เลย โทรมาได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ลูกค้าที่ดูรีวิวจากทางร้านของเรา แล้วก็ได้ดูรีวิวเนี่ยนะคะ โรงซ่อมต่างๆ มีหลายคนแล้วนะคะ ตอนนี้ซื้อขายออนไลน์นะคะ ไม่มาดูรถก็มี จะอย่างนั้นก็ได้นะคะ และทุกๆขั้นตอนในการซ่อมบำรุงเอิร์ธก็จะคอยอัปเดตให้คุณลูกค้าดูตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจในบางนาแทรคเตอร์ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ รับประกันสินค้าให้ฟรีหนึ่งเดือนเต็มนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะคุณผู้ชม นี่ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ